สวัสดีซุมเจ้า มื้อนี้สิมาเคลียร์มันแกวแซงนี่ให้มันเบิดเด้อ มันวางอยู่หน้าห้องผมนี่เกือบสามอาทิตย์แล้วล่ะ พาไปกินข้าววงใดก็บ่มีไผกินมัน เอาโยนขึ้นท้ายรถไปลานกางเต็นท์ก็บ่มีไผหัวซามัน เป็นตาลิโตนคือหยังนี่ แต่ผมจำได้ว่ามื้อนั้นนั่งกินตำบักหุ่งกับย่างหมูกัน แล้วคำปุ่นก็ถือมา เลยไปถามคำปุ่นเบิ่ง คำปุ่นบอกว่าเอามาจากเลย ผมก็เลยไปถามอ้ายไทเลยเบิ่ง เลาก็บอกว่าบ่ได้เอามาจากบ้านเลาเดะ น้องหลินเอามาให้จากนครพนมอีกทีหนึ่ง เพราะว่าบ้านเธอปลูก ผมก็เลย อ๋อ มันแกวนครพนม มันเป็นตาลิโตนชาติมันหลายอีหลีเดะ มันเริ่มสิเหี่ยวแล้ว มื้อนี้ผมก็เลยว่าสิเอามาผัดมันแกวใส่กับกุ้งกินนี่ล่ะ ซุมเจ้าเคยกินบ่ผัดมันแกวใส่ไข่ เนี่ยเดี๋ยวผมสิพาเฮ็ดกิน มื้อนี้ก็จะใส่กุ้งนำเด้อครับ แกะเปลือกกุ้งแล้วก็เอาเส้นหลังมันออกนำ วิธีเอาเส้นหลังกุ้งออกบ่ยากเลย ซุมเจ้าบ่ต้องผ่าเด้อ นี่เอาไม้จิ้มฟันเขี่ยเอาคือผมนี่ก็ได้ ออกคือกัน ส่วนหัวนี่ก็เสียดายเก็บไว้ก่อน ว่าสิเอาไปเฮ็ดต้มมาม่า นี่มันแกวเก่าเก่าที่เราปอกจนร่อนแล้ว เอาผึ่งไว้จนมันสะเด็ดน้ำก่อนเด้อครับ จั่งเอามาหั่น มื้อนี้ก็สิหั่นเป็นเส้นยาวยาวเนาะ กะว่าใช้ตะเกียบคีบกินได้หั้นล่ะ หมู่ผมมันก็ถามเดะว่าคือบ่เอามาเฮ็ดทับทิมกรอบ อืม ข้อยบ่มักกินของหวานปานใด ข้อยก็เลยเฮ็ดของหวานบ่ค่อยเป็น ก็เลยเอามาเฮ็ดเป็นของคาวแทน หั่นมันแกวแล้วเราก็เอาแครอทมาหั่นเด้อครับ หั่นเป็นเส้นยาวยาวคือกันให้มันเส้นขนาดส่ำส่ำกันนั่นล่ะ ใส่แครอทแล้วก็จะมีกระเทียม อันนี้เราสิเอาไปเจียวก่อนที่จะผัดเนาะ ทุบแล้วก็สับหยาบหยาบเลยครับ แล้วก็ใส่พริกนำ หั่นเป็นตอนทรงยาวยาวคือกัน ส่วนนี้ก็จะเป็นหอมสดกับชีหอมเอาไว้โรยตอนสุดท้ายเด้อ อ่ะ เครื่องก็มีส่ำนี้ล่ะ แล้วแล้ว เอาไปผัดเลย ตั้งน้ำมันให้มันร้อนแล้วเราก็ใส่กระเทียมลงไป ผัดไปบ่พอคาวกระเทียมก็ไหม้ ไฟแรงโพดเนาะ ก็ใส่มันแกวลงไปเลยเด้อครับ ใส่มันแกวแล้วก็เติมน้ำลงไปให้ประมาณครึ่งครึ่งมันแกวนี่ล่ะ ค้างไฟไว้เรื่อยเรื่อยจนลืมคาวเลยเด้อ เนื้อมันแกวมันก็จะเริ่มสุกแล้วก็ดูดน้ำเข้าไปในตัวมัน เราก็ใส่แครอทกับบักพริกที่หั่นไว้นั้นลงไปเลยเด้อครับ แล้วแล้วก็ใส่ไข่ตามลงไป บ่ต้องตอกไข่ใส่เทิงเบิดเด้อ ตอกใส่ส่วนหนึ่งของกระทะก่อนเพื่อที่จะให้ไข่มัน มันสุกก่อนจักหน่อยหนึ่ง ใส่น้ำปลาเพิ่มความนัวให้ไข่ กะว่าไข่เริ่มสุกแล้วเราจั่งผัดผสมกันให้มันทั่ว แล้วก็ชิมเบิ่งนะครับว่ามันแกวน่ะมันนิ่มสุกได้ที่หรือยัง คันสุกแล้วเราก็จั่งใส่กุ้งลงไปเด้อ ที่ใส่ลงไปทีหลังนี่เพราะว่าคันเอาใส่ลงไปแต่แรกนะ ป่านนี้กุ้งก็คือสิเละไปแล้ว แล้วก็โรยผักหอมตบท้าย คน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 ให้ทั่ว แล้วล่ะส่ำนี้ ผัดมันแกวใส่ไข่แล้วก็กุ้งสด นี่จากมันแกวเก่าเก่าที่น่าสงสารของเรา กลายเป็นผัดมันแกวที่ แทะแด ก็ทรงเป็นตากินอยู่เดะ แต่ว่า <laughs> ข้อยว่ามันก็น่าสงสารคือเก่านั่นล่ะ ขึ้นโต๊ะกับไผบ่ขึ้น ขึ้นโต๊ะกับลาบวัว ไผล่ะสิหัวซามันแกวทีนี้ มาเด้อซุมเจ้ามากินข้าวแลงนำกัน ผัดมันแกวเก่าเก่าแล้วก็ลาบวัว ลาบวัวแซ่บแซ่บเด้อครับ อุ้ย แต่ว่ามันแกวผัดนี่ พอสุกแล้วมันก็ทีเด็ดอยู่เดะ ปกติมันแกวมันจะกรอบกรอบมันมันแม่นบ่ล่ะ แต่พอเอามาผัดจนสุกแล้วมันก็จะหวานคือจั่งแอปเปิลเหี่ยวนี่แหละ ใช้ได้อยู่เดะ ถ้าซุมเจ้ามีข้อเสนอแนะตรงใดหรือมีข้อสงสัยตรงใดก็คอมเมนต์มาเว้าสู่กันฟังได้เด้อครับ สำหรับคลิปนี้ก็ขอตัวไปก่อน สวัสดีครับ เดี๋ยวก่อนซุมเจ้า ซุมเจ้าอย่าลืมกดไลก์ กด ซับสไครบ์ แล้วก็กดกระดิ่งช่องผมไว้นำแหน่เด้อ เทื่อหน้าสิได้มาสวัสดีซุมเจ้าก่อนหมู่ตั่วล่ะ ขอบคุณครับ